สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์แนวโน้ม ของราคาทองคำรายสัปดาห์ของ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันแบบสั้นๆไปด้วยกันครับตอนนี้ราคาทองคำครับทำคลื่น จากการนับ Elliott Wave ได้ตามนี้เลยครับก็คือราคาทองคำกำลังทำคลื่นลูกที่หนึ่งอยู่นะครับกำลังทำคลื่นลูกที่หนึ่งอยู่อ่าไม่ใช่กำลังทำไปแล้วครับทำไปแล้วคลื่นลูกที่หนึ่งคลื่นสองทำไปแล้วแล้วคลื่นสามก็ทำไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยราคาก็กำลังพักฐานเพื่อที่จะทำคลื่นลูกที่สี่อยู่อันนี้คือกำลังทำนะกำลังทำคลื่นลูกที่สี่ลูกนี้อยู่นะครับคลื่นลูกที่สี่สีเหลืองเนี่ยยังไม่จบนะครับยังไม่จบแล้วก็กำลังทำ pattern ของการปรับตัวพักฐานเป็น A B C นะครับ A B C โดยคลื่น A ก็จบไปแล้วนะครับใน A ของสี่นะ ทำ A B C ของคลื่นสี่นะครับ A ของสี่ก็จบไปแล้วที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เหรียญ B ของสี่ก็จบไปแล้วครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญครับและตอนนี้กำลังทำคลื่น C อยู่นะครับกำลังลงเพื่อทำคลื่น C อยู่ โดย C ของสี่เนี่ยยังไม่จบครับถ้าจบ C เมื่อไหร่ สี่ ก็จะจบลงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันจบ สี่ นั่นหมายถึงมันก็จะกลับตัวขึ้นนะครับมันก็จะกลับตัวขึ้นโดยแนวโน้มในการ ในการลงครั้งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยสักครู่ แนวโน้มการลงครั้งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับจากคลื่นสามนะครับมันก็จะลงเป็น A B แล้วก็ C ครับ C แล้วก็จะจบสี่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สี่จบนั่นหมายถึงมันก็จะกลับตัวขึ้นทำ คลื่นห้าครับ มันก็จะกลับตัวขึ้นเพื่อทำคลื่นห้าสีเหลืองตัวนี้นะครับ ดังนั้นแนวโน้มในตอนนี้แนวโน้มในตอนนี้ก็คือราคาทองคำกำลังทำพักตัวแล้วก็ทำคลื่น สี่อยู่นะครับยังไม่จบครับกำลังทำสี่อยู่นะครับ เรามาเอาแนวรับแนวต้านไปด้วยกันเลยครับแนวต้านมีทั้งหมดหกแนวแนวต้านมีหกแนวก็คือแนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญ หนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญแนวต้านที่สาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญแนวต้านที่สี่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญแนวต้านที่ห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญแนวต้านที่หก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญครับ แนวรับจะมีทั้งหมดหกแนวเหมือนกันแนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แนวรับที่สาม หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด แนวรับที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แนวรับที่ห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็แนวรับที่หก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ โดยมีแนวรับสุดท้ายเป้าหมายที่น่าจะไปถึงก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ เป็นแนวรับที่เป็นเป้าหมายณตอนนี้นะ จะลงต่ำกว่านี้หรือเปล่า ยังบอกไม่ได้ครับ ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เป้าหมายตอนนี้เนี่ย น่าจะไปได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้นะ ถึงไม่ถึงไม่รู้ต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจบคลื่นสี่ มันก็จะเด้งกลับทำคลื่นห้านะครับ ตรงนี้เข้าใจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ รวยรวยรวยกันทุกท่านครับ สมาชิก สวัสดีครับ